พระมหาขวัญชัย จับมือเจ้าของสวนนงนุชจัดเสวนาให้ความรู้เรื่องสมุนไพรที่ใช้ประกอบอาหาร จากครัวไทยสู่ครัวโลก
ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะเราลงพื้นที่มาที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้นะคะเขาจัดเสวนาในหัวข้อเรื่องสมุนไพรพื้นบ้านเป็นอาหารบำบัดโรคร้ายโรคโควิด สิบเก้า ครัวไทยครัวโลกซึ่งมีการเชิญผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับผู้ที่เข้าร่วมฟังเสวนาจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ พระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกจังหวัดชุมพรจับมือนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาสองผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจัดเสวนาให้ความรู้กับผู้สนใจเรื่องสมุนไพรในหัวข้อสมุนไพรพื้นบ้านเป็นอาหารบำบัดโรคร้ายโรคโควิด สิบเก้า ครัวไทยครัวโลก
ต้องการให้คนไทยเนี่ยกินยาเป็นอาหารอาหารเป็นยาเราหวังว่า ยาสมุนไพรจะอยู่ในใจคน ทั่วประเทศก็ต่อเมื่อประชาชนช่วยกันผลักดัน
ผมเองคิดว่าสวนนงนุชเนี่ย ในอนาคตคงจะเป็น แหล่งที่ทุกคน อยากจะมาดูสิ่งที่ ที่ดี
ผมคิดว่า โลกจะรู้จักอาหารไทย เยอะนะ ต้มยำเนี่ย
พระมหาขวัญชัยและนายกำพลกล่าวว่าอาหารที่ทุกบ้านทานกันล้วนแล้วเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสามารถนำมาบำบัดรักษาโรคได้หลายโรคหากได้เรียนรู้วิธีการใช้อย่างถูกต้องและถูกกับโรคจึงจัดให้มีการเสวนาเรียนรู้ถึงประโยชน์และวิธีการใช้โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สมุนไพรมีความสำคัญเพราะสามารถยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ขอเรียนถามพระมหาขวัญชัยนะคะว่ากิจกรรมวันนี้นี่เป็นการเสวนาในเรื่องของสมุนไพรที่เราจะทำยังไงให้สมุนไพรไปสู่ครัวไทยสู่ครัวโลกใช่ไหมคะ
เราจะจุดประกายว่าทำยังไงในการดูแลสุขภาพในเวลาที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเจ็บไข้ได้ป่วยยกตัวอย่างเราจะใช้กระเทียมเราจะใช้หอมแดงยังไงเพื่อจุดประกายในความคิดให้คนกลับมาดูแลสุขภาพด้วยการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนคือยาเป็นอาหารอาหารเป็นยาทุกคนก็รู้จักอยู่แต่วิธีการใช้ใช้ยังไงเพื่อบำบัดโรคเท่านั้นเองแต่ทำยังไงต่อยอดให้จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อการดูแลสุขภาพ
ก็อยากให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าอาหารไทยเนี่ยมีสมุนไพรอยู่ในนั้นที่จริงดีกับอาหารอื่นๆซะด้วยซ้ำรู้เลยว่าอาหารไทยเราเนี่ยมีคุณค่ามากแก่เรื่องสุขภาพของเราอะครับ สวนสมุนไพรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เราเอาสมุนไพรเนี่ยไม่ใช่จัดเป็นสวนคอลเลกชันสมุนไพร แต่จัดเป็นสมุนไพรที่รักษา โรคแต่ละชนิด
การจัดเสวนานอกจากจะสร้างความตระหนักให้กับประชาชนได้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของสมุนไพรที่ใช้ในการประกอบอาหารกันทุกบ้านแล้วยังเป็นการช่วยผลักดันให้อาหารไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก้าวไกลไปสู่ครัวโลก